แม่จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะแม่
พอดีเลยวันนี้มาช่วยแม่จัดผักส่งในหมู่บ้านหน่อยนะ
ได้จ้ะเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะจ๊ะ
จ้า
แม่มาเดี๋ยวหนูช่วย
ใจมากจ้ะ ไปบอกแม่นะคะ
แม่วันนี้หนูมีนัดกับเพื่อนหนูช่วยแม่ไม่ได้นะ
จะไปไหนล่ะลูก
หนูอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวหนูมา
ไปกันได้แล้ว เดี๋ยวมันจะมืดค่ำเสียก่อน
เออไปเดี๋ยวนี้แหละ
จะไปไหนล่ะลูก
เดี๋ยวหนูมานะแม่ พวกเขาไปไหนกันนะ
สงสัยจะไปเที่ยวมั้ง ฉันสงสารป้ามาลีกับพี่ตุ๊กตาจังเลย
ฉันนี่ผิดหวังในตัวใบตองจริงๆเลย
ฉันก็เหมือนกัน
ป้าปักกลับบ้านกันเถอะ
ใบตองแกจะทำอะไรอ่ะจะขโมยเงินแม่ใช่ไหมเอามานี่
เปล่านะพี่ตุ๊กตาใบตองไม่ได้ขโมยจริงๆนะ
อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกขโมยเงินแม่ไม่งั้นฉันจะฟ้องแม่จริงๆด้วย
แม่ แม่
แม่แม่ฟื้นสิจ้าแม่แม่
แม่ เป็นอะไรแม่ฟื้นสิจ๊ะแม่
แม่
แม่
แม่แม่แม่ใบตองไปตามใครก็ได้มาช่วยแม่ที
แม่ คุณหมอคะแม่หนูเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้คุณแม่ของหนูอาการก็ปลอดภัยดีแล้วนะคะ แต่ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ ทางโรงพยาบาลก็เลยจะส่งตัวคุณแม่ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลจังหวัด เพราะฉะนั้นให้หนูสองคนกลับไปบ้านนะคะ ไปเก็บข้าวของแล้วก็รีบมาจะได้ไปเฝ้าคุณแม่นะคะ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ มันเป็นหน้าที่ของหมออยู่แล้ว เดี๋ยวยังไงคุณหมอขอตัวก่อนนะคะ
แม่จ๊ะแม่จ๊ะรอหนูแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวหนูกับพี่ตุ๊กตาจะรีบกลับมา
ตุ๊กตากับใบตองแม่เก็บเงินไว้ในกล่องเอาไว้ใช้จ่ายนะ
จ้ะแม่ปะใบตองเราไปกันเถอะ อ่ะใบตอง
เงินของแม่หายไปไหนหมดแล้วพี่ตุ๊กตา
พี่เป็นคนเอาไปเอง พี่ขอโทษแล้วเราจะเอาเงินจากไหนไปรักษาแม่ล่ะ
ใบตองพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง
แล้วใบตองไปเอาเงินมาจากไหนล่ะ
หลังเลิกเรียนใบตองกับเพื่อนๆจะไปทำงานที่บ้านคุณครู บางทีใบตองก็แอบเอาเงินมาใส่กระปุกเงินของแม่ด้วยนะ เดี๋ยวใบตองไปเอาเงินมาให้นะ พี่ตุ๊กตานี่จะเงินและนี่คือจดหมายของพ่อ ก่อนพ่อจากไปพ่อฝากเอาไว้ให้พี่แต่ใบตองไม่มีโอกาสให้พี่อ่านสักที ไม่เป็นไรหรอกพี่ตุ๊กตาเรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวแม่จะรอนาน
แม่จ๋าหนูขอโทษ
ขอโทษแม่เรื่องอะไรล่ะลูก
หนูเป็นคนขโมยเงินแม่ไปเอง
อ๋อไม่เป็นไรแม่อภัยให้ลูกเสมอ ขอให้ลูกรู้จักปรับปรุงตัวเองแล้วก็สำนึกผิดนะลูก ไม่ต้องแม่ขอโทษลูกด้วยนะที่แม่เข้าใจลูกผิด
หนูไม่เคยโกรธแม่เลยจ้ะ
แม่จ๋าหนูสัญญาว่าหนูจะเป็นคนดี
หนูก็เหมือนกัน หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นคนดี
อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อ หนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กลามะระกอที่พ่อนั้นหวานอยากปลูกไม่นานลูกโตน่าดู กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังงาเลื้อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูจอรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครใคร พอไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้หนูแกล้งหลับไปสงสารแม่จัง